นี่ก็สองคนนี้นะก็เฝ้ารอนะว่าจะมีสัตว์ตัวไหนมาติดกับดักของพวกมันบ้างสองคนนี้ก็เป็นพี่น้องกันนะคนนี้ก็รอนะสองคนนี้ก็รอว่าเมื่อไหร่มี สัตว์ตัวไหนโง่พอที่มาเหยียบกับดักเราเสร็จแล้วกวางตัวนี้ก็ฉลาดไงเฮ้ยได้ยินเสียงกุบกับกุบกับกวางก็เลยวิ่งหนีไป ทำให้สองคนนี้ก็แบบเฮ้ยไม่น่าเลย เสร็จแล้วน้องสาวก็คุยกับพี่ชายนะว่านี่เราจะทำอาชีพล่าสัตว์ได้นานเท่าไหร่ล่ะ มันจะดีเหรอ งั้นพี่ชายก็บอกว่างั้นเราไปเป็นโจรกันดีไหม น้องสาวบอกก็ดีโจรมันง่ายดีเหมือนกันแต่ก็อาจจะไม่ดีก็ได้นะอาจจะโชคดีเราไปขโมยของที่ไม่ดีขึ้นมาเราอาจจะโดนผลเสียตามมาก็ได้ หลังจากนั้นน้องสาวก็บอกว่านั่นเดี๋ยวฉันไปแล้วนะ ฉันจะกลับบ้านแล้ว ไม่ใช่กลับบ้านดีเหมือนแบบจะไปแล้วจะไปเข้าเมืองแล้ว เฮ้ยผมไม่ได้เห็นน้องสาวมันเลยนะแต่ก่อนที่ผมเล่นอ่ะยังไม่ได้มีน้องสาวโผล่มาเลย หรือมีวะผมก็จำไม่ได้แล้ว นานแล้วไม่ได้เล่นนานแล้วเรา เสร็จแล้วพี่ชายบอกเฮ้ยน้องไปไหนอย่าเพิ่งไป งั้นเอาทองไปเอาไปซื้อห้องเอาไปอะไรเอาไปเช่าห้องไปนอนนะ เดี๋ยวฉันล่าเสร็จเดี๋ยวฉันจะตามไป เดี๋ยวพี่ชายบอกว่าเดี๋ยวฉันจะ ล่าเนี่ยบอกถึงล่าเนื้อก็ได้พอดีเลยหมูป่ามาติดกับดักแล้ว พี่ชายก็เลยแบบชึกชึกชึกหมูป่าแล้วก็แบกหมูป่าเข้าเมือง จากนั้นก็พี่ชายก็เอาหมูป่าไปขายนะเพื่อเอาเงินไป เอาไปขายแล้วแลกกับทอง อย่างเนี้ยเอาง่ายๆคือเขาแลกกับสกุลเงินบ้านไปในเกมเนี่ยสกุลเงินในเกมเนี่ย แต่แล้วไอ้ ก็เข้าไปโรงเตี๊ยมนะไอ้โรงเตี๊ยมอ่ะที่โรงเนี่ยมีห้องพักให้เช่าอยู่ แล้วพี่ชายก็ไอ้คนเนี้ยพี่ผมเรียกว่าพี่หัวเหลืองแล้วกันนะพี่หัวเหลืองคนนี้ก็บอกเจ้าของโรงเตี๊ยมว่าเห็นน้องสาวผมไหมครับน้องสาวผมมาแล้วก็ยื่นรูปให้ดูว่าน้องสาวผมหน้าตาแบบนี้ครับ แล้วพี่ก็ขอโรงเตี๊ยมเขาบอกว่านั้นฉันก็เห็นเคยเห็นน้องสาวคุณนะ น้องสาวคุณมากับชายอีกสองคนอ่ะไม่รู้เป็นใครเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็โดนใครก็ไม่รู้จับตัวไปอีกรอบหนึ่ง มันก็ได้ประมาณนี้แหละ แต่แล้วพี่ชายก็บอกงั้นคืนนี้กูไม่นอนแล้วกูจะไปหาน้องสาว บทแรกก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เฟสแรกก็คือให้เราไป ตามหาน้องสาวนะว่าอยู่ที่ไหนเขาบอกว่าให้เราไปคุยกับคนบริเวณรอบๆเนี่ย เพื่อจะรู้ว่าเอ้ยเพื่อ